สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำเปียกสาคูต้น สาคูจากพัทลุง ส่วนประกอบก็จะมีน้ำเปล่า 600 มิลลิลิตร สาคูต้น 100 กรัม มะพร้าวอ่อน ขนุน แล้วก็มันม่วง เป็นตัวประกอบเสริมความอร่อยนะคะ น้ำกะทิราดก็จะมีหัวกะทิ 125 มิลลิลิตร หางกะทิ 50 มิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็มีใบเตยเพิ่มความหอม ต่อไปก็จะทำการต้มสาคูต้นนะคะ จะเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใบเตยออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะทยอยใส่สาคูลงไปทีละน้อยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จะกวนไปเรื่อยๆจนสาคูสุกนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ แล้วก็ใส่เครื่องผสมอื่นลงไป เช่นขนุน มะพร้าวอ่อน แล้วก็มันม่วงค่ะ สาคูกำลังจะสุกแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลได้นะคะ ใส่มันค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ปิดไฟยกลงนะคะ เมื่อเราใส่ของทุกอย่างครบแล้ว เราก็จะกวนไปอีก เพื่อให้ขนมสุกดีเข้ากันดี แล้วก็ยกลงจากเตาได้ ยกลงได้แล้วค่ะ ต่อไปทำหน้ากะทิค่ะ เราจะส่วนผสมทั้งหมดใส่หม้อ ใส่ใบเตยด้วย คือจะมีหัวกะทิกับหางกะทิ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ละลายลงไปพร้อมกันเลย ใช้ไฟกลางไปหาอ่อนเลยค่ะ จะว่าไฟอ่อนก็ได้นะคะ กวนให้ สุก ทุกอย่างเข้ากัน ก็ยกลงแค่นั้นเอง ไว้สำหรับราดหน้าขนมค่ะ เราจะทำเป็นกะทิสดเลยก็ได้นะคะ ทำแบบโบราณ ไม่ต้องต้ม หอมกะทิแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย แป้งก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วยกลงได้เลยค่ะ